ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อไปคือ ไปร้านเฟอร์นิเจอร์เหมือนเดิม
ครับ
แล้วก็ไปเห็นไฟที่มันหยอดลงมาที่ร้านเฟอร์นิเจอร์
ขนลุกอันนี้ขนลุก
ไอ้เหี้ยกูชอบไอ้ไฟเหี้ยนี่มากเลยว่ะทำยังไง ที่เราจะเอามันมาไว้ในบ้านของเราตรงไหนดี <laughs> ก็จบว่าเอามาไว้ที่หัวเตียง แต่คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้มันจบแบบง่าย ๆ แบบ <laughs> หนังทั่วไป มันไม่สนุกสิฮะ สอบถามไปว่าราคาเท่าไหร่ ถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้มันจบแบบง่าย ๆ มันไม่สนุกสิฮะ
ตัวละแปดหมื่นครับ ตัวละแปดหมื่นครับ ตัวละแปดหมื่น พี่โอ๊ตประทับใจตั้งแต่แรกแล้ว
เออ
แต่พี่โอ๊ตเห็นราคาปุ๊บแบบพี่โอ๊ตเลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างเนี้ยเราเราตะไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาหาตัวที่มันอาจจะพอที่
อ่า ประมาณนี้หรือว่าไปดูงานแบบว่าไม่ต้องดีไซเนอร์แพงจ๋าก็ได้คือไปหาเทียบให้หน่อยได้ไหม
อ่าประมาณนี้ อ่าอะไรอย่างนั้น
ให้มันใกล้เคียงกัน
โอ๊ตโยน ไอ จี มาเยอะมากโยน reference มาเยอะมากให้ประมาณสิบกว่าตัวได้ครับแต่สุดท้ายแล้วพอถามพี่เอาไหม ยัง
มันไม่ได้อ่ะ
อืม
มันไม่ได้ มันเหมือนเราเจอผู้หญิงที่เราชอบแล้วอ่ะเราก็อยากเป็นแฟนกับเขาอ่ะ
มันไม่ พี่กีตามละ
ยิ้มยิ้มผม ยิ้มไรสัตว์ยิ้มเพื่อน
<laughs>